ก็ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคย เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอ วันนั้นชอบเธอ แต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน
โอเคครับ
เพลงที่ฉันเคยฟัง
ต้าอูครับ ตอนนี้คะแนนสูงสุดนะครับของ
วันนี้ฉันได้ยิน ไม่ เหมือนที่เคย
โลเวอร์เนี่ยคืออันดับที่ 16 นะครับนั่นก็คือบุญซึ่งบุญนี่มาจากทีมเดียวกันนะใน mission แรกนะครับในเพลง Fire
เปิดเพลงไม่ว่ากี่เพลงฉันฟัง ยังไง ก็คล้ายอะไร
237 คะแนนนะครับ แน่นอนว่าถ้า
เมื่อทุกเพลงมันแต่งมาให้เธอ
ต้าอู่เลือกบุญ คุณจะเป็นคู่ที่มีคะแนน
เธอทำชีวิตฉันให้เป็นเรื่องวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคน
เยอะที่สุดและจะได้เลือกเพลงที่ตัวเองถนัดก่อน แล้วแต่เลยครับเชิญครับ
ผมเลือก
เดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว
ออฟโรดครับ
ว้าว ขอให้คุณทั้งคู่โชคดีใน mission ต่อไป ขอบคุณมากครับ
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไรเรายังคู่กัน Still together เธอคงเหมือนทำนอง ที่ฉันเขียนทุกคำและร้องเป็นเพลง ทำให้คอร์ดเดิมนั้นเพราะ
ว้าว อ้า
กว่าเก่า
ว
ก็เพราะ เธอเอง
Leave the door open Bruno Mars
และฉันอยากขอฟังมันเรื่อยไป
นั่งนี่อ่ะนั่งนี่ หรือว่านั่งนี่ดีไหมไม่นั่งนี่
เธอทำชีวิต
นั่งนี้แหละจะ
ดีกว่า
ฉันให้เป็นเรื่อง
ได้เห็น
จะได้เห็นคนเข้ามา
วุ่นวายแต่พอไม่มีเธอก็คิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้
ตอนแรกผมก็คุยกับพี่อู๋เพราะผมไม่รู้เลยว่าผมจะเลือกเพลงอะไรแล้วพี่เขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าเออเชื่อใจพี่ไหม ใช่ผมก็บอกเออได้พี่ผมเชื่อใจพี่
ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้ว
ผมมองว่าจริงๆออฟโรดอะเป็นคนที่มีเสน่ห์
ทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอ
ไหนใส่ไม่ดี
ให้ นานเท่าไร เรายังคู่กัน
พี่ต้องขอบคุณออฟโรดเลยว่า มารายการนี้พี่สนุกขึ้นเพราะออฟโรดเลยเพราะว่าพี่คิดว่าพี่มาร้องเพลงมาเต้นแบบสนุกปกติพี่ไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการที่อยู่กับออฟโรด
Still
โอ้ยมันอะไร อยากแก พี่อู๋ต่อยกับผมปะ
ต่อยพี่ลงก็ต่อยเลย
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอ นั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้น
ลอยปะ ออฟโรด
แต่ละวันนั้นเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินที่เธอจะต้องหายไป
ทำอะไร โอ๊ย
ก็ขอ
ทุกคนเชื่อว่าผมอ่อย
ให้ นานเท่า ไร
โอ้ยนี่คือเรื่องจริงนะครับทุกคนพี่อูแบบขี้อ่อยครับ
อย่าว่าบาปเนาะ
พี่อู๋อ่อยออฟโรดคนเดียวครับ
อูไม่ใช่คนขี้อ่อยครับแต่อูอร่อยจริงครับเอ้ย
เออพี่อู๋ไม่ได้อ่อยพี่อู๋อร่อยจริงถามออฟโรดได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมต้องถามเฮ้ยเฮ้ยถามผมทำไมอ่ะ
ถามว่าทุกคนโพไหนกันคะโพไหนไม่รู้แต่ที่รู้อ่ะ
โพลาแบร์ครับ
พี่ออฟโรดอยู่ข้างล่างผมเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย
พี่จะสอนภาษาจีนออฟโรดคำหนึ่ง
จงกัว
จงใจจงกัวออฟโรดออฟโรดอยากได้ภาษาจีนคำไหนใช้บ่อย
อืม
จงกัว
ๆไม่จงกัวแปลว่าจีน
ประเทศจีน
อ่า
อ่า
อ่า อ่า 我要我要我要เป่า คือฮะ
ไว้ย่อเป่าหนี
เออแปลว่าผมอยากถอดคุณถูกปะวะ
อืม
เออ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แนน
คำนี้เอารถน่าจะใช้ออฟรถน่าจะใช้บ่อยเลยแหละ
แนน เอา
เอ้าทำไมอ่ะ
这个
ก็แบบเวลาเจอหน้าอู่อะไรอย่างเงี้ยออฟรถชอบพูด
อ๋อโอเค now.